สื่อยักษ์เยอรมันโยงแมนยูเล็งแข้งเสือเหลืองหลังแตกคอผู้จัดการทีม บิลสื่อยักษ์ใหญ่เยอรมันเชื่อมโยงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับดอร์ทมุนด์อีกครั้ง โดยระบุว่าปีศาจแดงอาจเดินแผนเสริมรุกแบบสายฟ้าแลบช่วงตลาดซื้อขายเปิดขึ้นอีกครั้งตอนปีใหม่ หลังจากเห็นรอยร้าวในความสัมพันธ์ระหว่างคาริมอเดเยมีตัวรุกสายสปีดทีมชาติเยอรมัน กับนิโก้โควัตผู้จัดการทีมดอร์ทมุนด์สถานการณ์ของนักเตะวัย 23 ปีค่อนข้างตึงเครียดอยู่แล้ว พอเล่นให้เสือเหลืองในบทบาทตัวรุกหลัก แต่กลับยิงประตูหรือแอสซิสต์ให้ทีมไม่ได้มาตั้งแต่ปลายเดือนกันยายน โดยล่าสุดมีประเด็นถูกกล่าวถึงจากเกมที่ดอร์ทมุนด์เฉือนชนะโคโลน1-0 จังหวะอเดเยมีถูกเปลี่ยนตัวออก เขาดันหัวร้อนเตะขวดน้ำไปตรงม้านั่งสำรองเพื่อระบายอารมณ์ แน่นอนว่าโควักในฐานะเจ้านายไม่ปล่อยผ่านและตำหนิออกสื่อเลย ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องทำอะไรแบบนี้เลย เข้าใจแหละว่าบางทีก็มีจังหวะที่ไม่สบอารมณ์กันบ้าง แต่เขาโตแล้วไม่ควรแสดงออกเช่นนี้ บิลยังเผยเพิ่มเติมอีกว่าอนาคตของอเดเยมีกับดอร์ทมุนด์นั้นยังไม่ชัวร์แม้เจ้าตัวจะเหลือสัญญาถึงปี 2027 แต่ระยะหลังมีความพยายามที่จะขอร้องให้ต้นสังกัดเพิ่มเงื่อนไขการฉีกสัญญาเข้าไปด้วยมูลค่า 70 ล้านปอนด์ ซึ่งโดยปกติแล้วเสือเหลืองไม่ใส่เงื่อนไขการฉีกสัญญาไว้ตอนเซ็นอยู่แล้ว แต่หลังจากมีหลายสถานการณ์เกิดขึ้น หากยกเว้นเคสนี้เป็นกรณีพิเศษสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังเสริมทัพต่อเนื่อง เพื่อให้ได้ขุมกำลังตามแนวทางการทำงานของรูเบน อโมริม หลังจากรับช่วงต่อจากเอริกเทนฮากขณะที่เอเย่นของอเดเยมีคือจอห์นแมนเดสซึ่งมีสัมพันธภาพอันดีกับปีศาจแดง โดย 2 ผู้เล่นล่าสุดที่เขาจัดการย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือเรนี่โยโลและมานูเอล อูกาเต้